สวัสดีครับ ผมฟักช่อง What the Fuck วันนี้ผมจะตามหาอุปกรณ์เพื่อที่จะมาตกปลา EP ข้างหน้า ก็คือว่าเบ็ดสายเบ็ดอะไรตอนเนี้ยเบ็ดกับสายเบ็ดอ่ะมันไม่มี ก็เลยต้องไปหาที่อ่างเก็บน้ำ อ่างดอกกาย ก็จะมีไม่มีก็ไม่รู้อะ ไม่มีตังซื้อ <laughs> งั้นเรา ไปหาอุปกรณ์กันเลยครับผม
นี่ครับ ผมมาหาเส้นเอ็นไว้ก่อน ทำไมไม่ชัดวะ ทุกคนเห็นเส้นเอ็นไหม นี่ ผมมาเดินหา อ่างอยู่ที่อ่างดอกกายครับมาหาเส้นเอ็นไว้ก่อน <laughs> เหลือแต่ขอเบ็ดนี่คือการเอาชีวิตรอด เหลือแต่หาคอเบ็ดจะหายังไงเนาะเดี๋ยวม้วนก่อนดีกว่า นี่ครับบรรยากาศ ส่วนรถผมอยู่ตรงนู้นนู่นครับ นู่นรถ อยู่ตรงนู้น โอเค ซูมได้แค่นั้นแหละครับ ปึ๊บ นี่ ผมก็เดินหาเบ็ดมานานแล้ว นี่ปึ๊บ เฮ้ย นี่คืออ่างดอกกายนะครับผมเดินหาเบ็ดมาตั้งนานแล้ว ปัญหาคือ มันอยู่ตรงไหน ก็คือนี่อ่างนะครับ มี แน่ว่าจะมาตกตรงนี้แหละ แต่ผมเดินหาเบ็ดเผื่อมันมีเบ็ดที่เขาแบบ ทิ้งอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเจอก็ดีครับเราไม่ต้องลงทุน เราต้อง อย่างเงี้ยฮะทุนน้อย เดินหา อาศัยประสบการณ์ที่ว่าเคยมาตกปลา นู่นรังนก ในกล้องอาจจะไม่เห็นมันมืดละ โอเค เฮ้ย นี่ มี อะไรสะดุดตา คุณผู้ชมเห็นอะไรป่ะครับ เห็นอะไรเปล่า เฮ้ยเฮียมีหรือเปล่าวะ เดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆครับ เป็นบัตรที่เขาปักเอาไว้นะ ดูกัน มีปะ มีเบ็ดไหมมีเบ็ดริวไหม อ้าวเย็ดดออีเกษตรฟักสิครับนี่ <laughs> นี่ เยี่ยม นี่ครับใช้มือถือเอา ตัวจำไม่ได้เอามาด้วย นี่ครับ คือบรรยากาศเขา ถ้าได้อีกสักอันก็น่าจะดีนะฮะ ผมว่างั้นนะ ต้องดูก่อนว่าจะมีไหม แต่ผมเห็นอะไรมองจากฝั่งนู้นเห็นโฟมลอยอยู่ตรงน้ำ แต่ว่าจะเข้าไปดูหน่อย แป๊บนึงเดี๋ยวผมไปเข้าไปดู ผมเห็นโฟมมันลอยอยู่ ใกล้ๆตรงนี้ เนี่ย มันมีทุ่นโฟมลอยอยู่ แต่ปัญหาคือว่า เชี่ยแม่งสายเบ็ด ไม่มีสายเบ็ด เอ้ยสายเบ็ดนะมี นะเห็นนะมันมีแต่โฟมผมมาจ้องจะมา เอาทางนี้อยู่แล้วไง บังเอิญเจอ นี่ เจอนี่ก่อนนี่เบ็ดโอ้ยกล้องก็ไม่ดีเอาค่อยว่ากันทีหลังแล้วกัน ข้ามไปก่อน เฮ้ย ดูสิโอเคต้องการโฟมพอดี งั้นก็เคลียร์มา โอ้ยแม่ มีเบ็ดอีกไหม เฮ้ยเฮ้ย ดู มีเบ็ดไหม ไม่ยาวยังวะ โอ้ย มีไหม โอ้ยกระเด็นมานี่แล้ว เฮ้ย ไอ้ยาเซอร์ไพรส์มากเลยครับ คุณผู้ชม สรุปคือ เยดโดมี กล้องหน้าไม่ชัด <laughs> ช่างมันนี่ครับ ต่อให้ขึ้นสนิมมันก็ยังใช้ได้โอเค ทุ่นมี ทุกอย่างพร้อม โอเค งั้นได้เวลากลับแล้วครับผม อ๋อ รองเท้าหลุด นั่งก่อนนะ นี่ครับรองเท้าผม โคตรจะเก่า แต่ก็ใช้มานานนะ โอเคครับผม yes นี่อุปกรณ์ตกปลาพรุ่งนี้ กลับบ้านก่อนแล้วครับ พรุ่งนี้เจอกัน yes หาวิธีเอาตัวรอดได้แล้ว ยี่ลุย วันนี้เจอกันครับผม ก็เป็นไงบ้างครับ ตอนผมไปหา ตอนนี้อุปกรณ์มีครบแล้วครับ นี่ นี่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  นี่ อุปกรณ์นะจ๊ะ เหมือนที่ไปเอามา เฮงไปเอาให้ลุงหน่อยหน้ารถน่ะ เอา หน้ารถน่ะจะเป็นไม้มีเอ็นอยู่นั่นน่ะเดินไป ตาก้ารถน่ะเอามาให้ลุงหน่อยเร็ว ให้หลานไปเอาให้แป๊บหนึ่ง <laughs> จ้านั่นแหละ มานี่มานี่มานี่นี่นั่นแหละนี่เป็นไง นี่ครับ มี support ตัวน้อยหาให้ นี่ที่ผมเอามาเพื่อจะมัด แล้วก็นี่ก็โฟมพอดี ก็พรุ่งนี้ จะไปตกปลา เพื่อที่มาทำอาหารไว้กินเอาชีวิตรอดพรุ่งนี้โดยที่เราจะไม่กินข้าว ตั้งแต่ เช้าคือไปหาอาหารเช้ากิน ก็คือตกปลาหาอาหารเช้ามากิน ได้ตอนไหนก็ค่อยมาทำ4-5 ตัวว่ากันไปเพื่อเอาชีวิตรอด นะครับผม ไม่ต้องลงทุนครับ เดินหาเอา <laughs> นะ <laughs> โอเคครับผม ถ้าทุกคนชอบ ก็อย่าลืม กดไลค์ แล้วก็ Subscribe ด้วยนะครับ อย่าลืมกดกริ่งด้วยครับ จะได้แจ้งเตือน งั้นผมฟักช่อง What the Fuck ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ